สวัสดีค่ะ วันนี้มีแหวนครึ่งสลึงมาให้เลือกให้ได้ชมกันนะคะ มีหลากหลายลวดลายหลายสไตล์เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละวงกันดีกว่าค่ะ ว่ามีเป็นลายอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าเนี่ยลายเนี้ยเป็นลายที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเพชรรัสเซียนะคะ ก็จะมีเพชรด้านข้างนะคะ แล้วก็ จะมีเพชรชูตรงกลางนะคะ อันนี้จะเป็นเพชรทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานเพชรรัสเซียนะคะ วงที่น้องนำมาวงนี้ไซส์ที่ 52 ค่ะ อันนี้เป็นน้ำหนักทองครึ่งสลึงนะคะ วงถัดมานะคะ ก็จะเป็นทรงแบบไทยๆหน่อยนะคะ เนี่ยก็จะเป็นเพชรล้อมนะคะ แล้วก็ชูเม็ดตรงกลางนะคะ แล้วก็มีลายฉลุด้านข้างนะคะ วงนี้ก็ไซส์ 52 เหมือนกันนะคะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ วงถัดมานะคะ ก็จะเป็นแหวนครึ่งสลึงเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้จะเป็นรูปหัวใจนะคะ ล้อมด้วยเพชรนะคะ ต้อนรับวันวาเลนไทน์วันนี้นะคะ สามารถซื้อเซอร์ไพรส์ได้เลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าก็ต้องแจ้งไซส์ทางร้านก่อนนะคะ ว่าสนใจเป็นไซส์อะไร เดี๋ยวทางร้านจะเช็คสินค้าให้นะคะ วงถัดมานะคะ วงนี้ถือว่าขายดีที่สุดเลยนะคะ จะเป็นงานเพชรเรียงนะคะ จะเป็นเม็ดชู นี่ เพชรทั้งหมดมี7เม็ดนะคะ ตัวนี้เป็นงานเพชรรัสเซียนะคะ ใส่แล้วก็ประมาณนี้นะคะ น่าจะถูกใจสาวๆนะคะ วงนี้ วงถัดมานะคะสำหรับใครที่ไม่ชอบเม็ดเพชรเยอะเกินไปนะคะ วงน้องแนะนำเป็นลายนี้เลยนะคะ ส่วนลายนี้มีเกือบทุกไซส์เลยนะคะ ลูกค้าสามารถทัก inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ นี่ใส่แล้วก็จะเล็กๆ ดูน่ารักมินิมอลนะคะ วงนี้สวยมาก ส่วนลายถัดมานะคะ วงนี้ก็จะเป็นฝังเพชรเข้าไปด้านในเลยนะคะนี่ สวยมากนะคะ วงนี้ ก็เวลาใส่แล้วก็จะไม่มีตัวเม็ดชูให้ดูเกะกะนะคะ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะคะ วงถัดมานะคะ เราดูงานเพชรกันเยอะแล้วนะคะ ก็จะเป็นงานทองล้วนนะคะ วงนี้จะเป็นทรงหัวใจคู่นะคะ เหมาะสำหรับสาวๆเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ วงนี้ วงถัดมานะคะ ตัวก้านก็จะเป็น งานเปียแบบนี้เลยนะคะ ตัวด้านบนก็จะเป็นงานพ่นทรายแล้วก็จิกลายเล็กน้อยนะคะ วงนี้สาวๆน่าจะชอบกันนะคะ ลายนี้ขายดีเหมือนกันนะคะ วงถัดมานะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบเป็นงานแบบ ทรงแต่งลายเยอะๆ น้องแนะนำเป็นลายนี้เลยนะคะ ทรงเป็นงานลายเหลี่ยมเหลี่ยมรุ้งนะคะ ใส่แล้วก็อยู่ประมาณนี้นะคะ จะเป็นแบบเกลี้ยงๆหน่อยนะคะ แล้วก็เป็นงานเงาๆด้านข้างนะคะ ลายถัดมานะคะ ก็จะเป็นลายโรมิโอนะคะ ลายนี้เป็นลายยอดฮิตยอดนิยมกันเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยวงนี้ไซส์จะอยู่ที่ 52 นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ